สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประโยชน์ดีมีทุกวัน วันนี้เราจะพูดกันแบบเปิดใจ เรื่องที่ใครหลายคนอาจไม่กล้าพูดออกมา จะอยู่อย่างไรเมื่อชีวิตเจอปัญหาทุกทาง จนไม่อยากอยู่แล้ว ถ้าคุณกำลังรู้สึกหมดแรง ไม่มีทางออก หรือแม้แต่มองไปทางไหนก็มืดมน ฉันอยากให้คุณลองอยู่ตรงนี้กับฉันสักครู่หนึ่งนะคะ มันไม่ผิดที่คุณรู้สึกแบบนี้ ในวันที่ชีวิตพังพินาศ ทุกอย่างถาโถมพร้อมกัน เศรษฐกิจแย่ หาเงินไม่ได้ มีหนี้ ครอบครัวไม่เข้าใจ หรือแม้แต่ไม่มีใครให้คุยด้วยเลย การจะรู้สึกอยากหายไปจากโลกนี้ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่เหนื่อยเกินไปแล้ว และฉันอยากให้คุณรู้ว่า คุณมีสิทธิ์จะเหนื่อย มีสิทธิ์จะร้องไห้ แต่อย่าตัดสินตัวเองจากความรู้สึกในวันที่คุณล้า หายใจ แล้วค่อยๆลุกขึ้นใหม่ เวลาที่ทุกอย่างดูไม่มีหวัง สิ่งที่เราทำได้คือ อยู่กับวันนี้ให้รอดก่อน แค่วันนี้ ไม่ต้องวางแผนปีหน้า ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ลองถามตัวเองว่า วันนี้ ฉันพอจะทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นได้ไหม แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆ เช่น ล้างหน้า อาบน้ำอุ่น เขียนระบาย เดินดูท้องฟ้า หรือแม้แต่แค่นั่งเงียบๆ ก็พอ เพราะวันเล็กๆ เหล่านี้ จะค่อยๆสะสม ให้คุณมีพลังพอที่จะเดินต่อ ทุกคนล้มได้ และลุกใหม่ได้เสมอ คุณรู้ไหมคะว่า คนที่ประสบความสำเร็จหลายคน เคยมีช่วงที่ไม่มีเงิน ไม่มีบ้าน ไม่มีครอบครัว แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาทำคือ ยังอยู่ต่อ ไม่ต้องทำดีที่สุด แค่ยังอยู่ให้พ้นวันนี้ไปก่อน คุณไม่ต้องรีบ ขอแค่ยังมีลมหายใจ แล้วค่อยๆ พาตัวเองกลับมา ทีละก้าว อย่างใจดีต่อตัวเอง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอบคุณที่ยังอยู่ ขอบคุณที่ยังสู้ แม้จะไม่มีใครบอกคุณว่า คุณเก่งมากนะ วันนี้ฉันขอเป็นคนนั้น คุณยังมีค่า และคุณยังมีวันพรุ่งนี้เสมอ แล้วเจอกันในตอนต่อไปนะคะ ช่องประโยชน์ดีมีทุกวัน ขอเป็นเพื่อนคุณในวันที่เหนื่อยที่สุดค่ะ